ดูน้องสแตมนะครับนี่ วันว่างๆนะครับ มาเลิกโรงเรียนมาตกปลานะครับนี่ ในคลองหัวนานะครับนี่ โอ้ เบิ่งครับ เด็กน้อยต่างจังหวัดครับนี่ วิถีชีวิตเนาะ ยี่นี่เบ็ดทันสมัยนะครับนี่ เบ็ดทันสมัยไม่เหมือนเบ็ดแต่ก่อนนะ เบ็ดไม้ไผ่ ปลาหยังอันนี้ คันมันถืก มันถืกปลาหยัง
ปลาค่อครับ
ปลาช่อนนะครับ ปลาค่อ โอ้ ตกในหนองเลยบ่นี่ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งผลงานเด้อครับ สิได้บ่ หุ่นสแตมเพิ่นเล่นในคลองสูงเลย คลองใหญ่เลยวะ เป็นตะคือบ่ล่ะสแตม เฮ้อนะ พวกมาบ่หรือมาด้นหรอบ่ มาด้นแล้ว ดูนะครับ ปลาช่อนนะครับ เอาเหยื่อหยังนี่ ไส้เดือน อิหยังเกาะ ทวิน โอ้ ภาษาเหยื่อเขาเนาะ ทวินมันเป็นยังไงนี่ โอ้ กบยางนะครับนี่ โอ้ ใช้ของแบรนด์ด้วยนะครับ เด็กต่างจังหวัดนะครับนี่ วันว่างๆ หลังเลิกเรียนนะครับนี่ มาตกปลาครับ เบิ่งแบรนด์นะครับเด้อ แบรนด์นู่นนะครับ มีเสือด้วยครับ โรงเรียนโนนสายขมิ้นหนองแมวนะครับ นี่ก็เป็นนักมวยเหมือนกันเนี่ย ใส่ อย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปยุ่งกับเขา เออ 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 เออ
เฮ้ย
ต้องไปยุ่งกับมันเลย งูเขียวน้อย นี่ โอ้ ขึ้นฮอดสมัยวัยเด็กเลยครับนี่ นี่นิดหน่อยรุ่นนี้ยังมีโอกาสได้มาเล่นด้วยกันอยู่เลยครับ มีโอกาสได้มาเล่นยามเลิกเรียน หลังเลิกเรียนยังมีโอกาสได้มาเล่นด้วยกันนะ ไม่ได้ไปเล่นโซเชียลอย่างเดียวเลยนี่ ยังมีวิถีชีวิตของความเป็นบ้านนอก ความเป็นกลิ่นอายของลูกชาวนานะครับนี่
ไปไสล่ะ
บรรยากาศ เขียวหน่อยๆ นึง น้องมังกรนะครับนี่ แก๊งม่วนป่วนวันหยุดนี่นะครับ อดีตดารา ตอนนี้ก็ไม่มีเวลามารวมตัวกันนะครับ ได้บ่นอนี่เนาะ เหยื่อหยังเกิด
โอ้โหครับ แต่เหยื่อหยัง
โอ้ ถือกันซะเนาะ ถือกันซะ เหยื่อหยัง
เหยื่อหยัง กบใบพัดครับ
อะไรนะ
กบใบพัด
กบใบพัด
มันก็ได้ยินเสียงตัววงอะ
โอ้
เขียวไหม
มีทุนเนาะ โอ้ มีสปอนเซอร์เว้ย ซื้อเหยื่อให้อย่างดี ซื้อเบ็ดให้ สมัยลุงบ่มีได้นี่แบบนี้มีแต่เบ็ดคันไม้ไผ่อย่างเดียวเลยบ่มีเงินซื้อนะสมัยตะกี้ อ้าวบ่ได้แล้วบัดนี้ย่างกลับแล้วบัดนี้เอา
เมื่อกี้ตัวเป็นไงเลยแจม
ไหนเหยื่อสแตมเป็นจังไดเป็นแบบใดนี่บ่ เคยได้ใหญ่ล่าสุดนี่ได้อยู่แม่นบ่ ได้อยู่ เอาละครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนี่ก็โอ้เซียนโอ้ยเบรกเลยครับ <laughs> โอ้ วิธีเด็กหน่อยต่างจังหวัดครับ
อันนี้
หลังเลิกเรียนก็ยังดีอยู่ครับเดี๋ยวไม่มีโอกาสได้มาเล่นกับหมู่ในบ้านเดียวกันนะครับ
เอาเท่านี้ใช้ดำน้ำเลย
อยู่โรงเรียนเดียวกันเบิดบ่นี่หรือจังไดนี่
บ่ครับผมอยู่ในกับ
อยู่กับสแตมนี่คนละโรงเรียนแต่ว่าเป็นเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันมาเล่นด้วยกันนะครับ
เอาอันนี้เอาไว้ให้บอก
ห้องอายุ
มันใส่
ก็คือต่ออยู่
ครับ ความสุขของเด็กหน่อยครับ
เวลาใส่
นี่
กองมันได้ใส่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานเพิ่นสิได้บ่
นี่ใส่มือ ผมมีใบเหลียวกับเบียร์ด้วย
15 นาทีผ่านไปยังไม่ได้นะครับ15 นาทีผ่านไปแล้วยังบ่ทันได้เลย มันมีป่าบ่ล่ะ
ปลานินดำปลานิน
บ่มีบ่ เอ้า
แต่ว่ามันไม่อยากกันครับ
แต่ก่อนมันได้ตรงไหนนี่ แต่ก่อนได้ปลาตรงไหนตรงนี้หรือเปล่าที่มาตก
ตรง
โอ้ตรงคลองนู่นบ่
ตรงนู้นก็มี
บ่ตัวใหญ่ไหมประมาณที่ได้
รถมา
โลกว่า
รถมา
ลองต่อ
แม่นรถผู้สูงสุดบ่
ลองต่อลองต่อ โอ้ มันตื่นเสียงมูโต้เบิดแล้วบ่ เสียงแห้งเบิดบ่ เขาเคยได้นะครับ ก็เลยลองดูนะครับคงจะ รอประมาณ 20 นาทีแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้สแตมก็เปลี่ยนมามุมนี้ละ ลองเปลี่ยนเบิ้ง เปลี่ยน location ในการตก นี่บรรยากาศ เด็กต่างจังหวัดอีกหนึ่งคลิปบรรยากาศยามเย็นนี่หลังเลิกเรียนออกมา มาอยู่กับวิถีของชาวบ้านนะครับ หาอยู่หากินนะครับนี่ ได้ก็ไปให้พ่อให้แม่เฮ็ดกับเขาวครับ คือกันกับสมัยแต่ผมเป็นเด็กหน่อยละนะฤดูแบบนี้ก็มา หาปูหาปลาในทุ่งนาครับนี่อ้าวเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของ เด็กน้อยบ้านทุ่งนะครับ หมดกัดกระปองนั่นโอ้สูยดี ใส่น่ะคือยังเร็วแท้ กินบ่ละสแตม
ดูเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นเขาไปเลยอ่ะ
เออ ฝาดอย่างเดียวเลย
เขาไม่ปล่อย
ค ครับ อีกหนึ่งบรรยากาศบ้านทุ่งสำหรับเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ หายังนั่นน่ะ โอ้ กิ้งก่า กิ้งก่า มันมีบ่ยามนี่ ดูไปกิ้งก่าต่อนะครับ เจ๋งกับมังกรนะครับ